สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามา ให้อาหารมื้อเย็นของชูก้านะคะ วันนี้ก็จะมีเป็นนมโคโค่แคทนะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะมาแยกลูกเขาออก สองกรงนะคะ กรงหนึ่งก็จะเป็นนอร์มอนเมียนะคะ อีกกรงหนึ่งก็จะเป็น นอร์มอนหลุดโมผู้สองตัวนะคะ เป็นพี่น้องฝาแฝดค่ะ นมนี้ก็จะให้เป็นบำรุงแม่พันธุ์นะคะ ที่เขาให้นมลูกแล้วก็ คลอดลูกนะคะ ก็จะ ให้อาทิตย์หนึ่งก็สามวันนะคะ วันละมื้อนะคะ ก็คือให้แค่รอบเดียวคือตอนเย็นนะคะ บางทีก็จะผสมพวกวิตามินหรือว่าโปรตีนลงไปในนมด้วยนะคะ อันนี้เป็นแฝดนะคะตัวสีดำน่าจะเป็น normal นะคะ ส่วนสีขาวน่าจะเป็น พายรีเวิร์ดนะคะ ก็เป็นตัวเมียทั้งสองตัวเลยค่ะ อันนี้น่าจะย้ายได้ประมาณสิ้นเดือนกุมภานะคะ ส่วนกรงนี้ก็เป็นโมเสอิผู้สองตัวนะคะ ก็คิดว่าน่าจะย้าย ย้ายได้ประมาณ กลางเดือนมกรานะคะ เพราะว่าหน้าหนาวก็ไม่อยากจะ แยกเขาออกมาไวนะคะ ว่า อากาศหนาวเดี๋ยวจะขาดความอบอุ่นจากแม่นะคะ ต้องรอให้เขาหางฟูขึ้นกว่านี้ วันนี้เราก็จะมาแยกกรงนี้นะคะ เป็น นอร์มอนผู้หลุดโมนะคะ แฝด กินนมเองจากถ้วยด้วยนะคะ แต่ตอนแยกก็จะไม่ได้จับให้ดูนะคะ ว่าพ่อแม่พันธุ์ค่อนข้างที่จะดุนะคะ ก็ต้องหาอะไรมาหลอกล่อเขานะคะ อีกตัวหนึ่งอยู่ในกล่องไม้ แล้วนี่ก็เป็นตัวเมียนะคะที่เราแยกมานะคะ หน้ากลมๆนะคะ อวบๆ อันนี้เป็นลูกโทนค่ะ ตัวเมียนอร์มอนเมียนะคะ นี่ก็แยกมาสามตัวนะคะ มีนอร์มอน เมียหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็นอร์มอนผู้หลุดโมสองตัวนะคะ ทั้งหมดก็สามตัวนะคะ เราก็จะมาแยกเพื่อมาปรับท้องด้วยนมแมวโคโค่แคทนะคะ ป้อนวันละสามมื้อนะคะ ก็เช้าบ่ายเย็น บางทีก็จะให้รอบดึกด้วยนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะเลี้ยงน้องนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สี่ สาม สี่ สี่ ศูนย์ สี่ นะคะ หรือจะ inbox เข้ามาที่แฟนเพจหรือว่า Facebook ก็ได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ค่ะ อันนี้สองตัวนี้เป็นตัวผู้นะคะ ค่อนข้างที่จะกินนมเก่งมาก แล้วก็กินเยอะด้วย ป้อนครั้งหนึ่งนี่ประมาณ ห้าหก ดอกนะคะ สองตัวนี้ พ่อเขาเป็นโมเสอินะคะ แม่เป็น นอมอล หลุดโมนะคะ นี่ก็พามาดูวิธีแยกลูกชูก้าออกมา ปรับท้องด้วยนมโคโค่แคทค่ะ อันนี้น้องตัวผู้นะคะ หน้ากลมมากเลย สำหรับคลิปนี้ก็ พามาดูความน่ารักนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ